กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม TOPTV ซี เอช นะครับผม เอาเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกข่าวกันนะครับว่าผมได้เปลี่ยน skin แล้วนะครับผม skin นี้ผมตั้งใจทำนะครับผมนะก็เป็น skin อ่าที่ผมทำนะครับผมเนี่ยครับ อ่าก็ อย่างนี้แหละนะครับผมก็ skin นะครับผมก็ ประมาณนี้แหละนะครับผมก็ไม่รู้นะครับนะอ่า โอเคก็ใครเห็นผมแล้วก็ เอ่อทักผมด้วยนะครับผมนะอ่านผมก็จะไม่รู้ นะครับผมแล้วก็อ่าแป๊บนึงครับ สกินใหม่นะครับผมก็ skin ใหม่นะครับผมก็คือทำไมผมเปลี่ยนนะครับผมก็คือ อ่ามันผมเข้าไปเซิร์ฟใช่ไหมใช่ไหมล่ะครับผม อ่า มีคน มีคนใช้ skin เหมือนกันก็มีนะครับผมมันใช้เยอะด้วยนะครับผม คนไทยบางคนก็เกรียนนะครับผมนะก็ โอเคนะครับผมก็มีคนเกรียนเยอะนะครับผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนมันเลยนะครับผมช่างหัวมันนะครับผม โอเคครับผมก็มีประมาณนี้เราก็มาบอกกันเฉยๆนะครับผมก็ อ่ะส่วน skin เก่าว่าหายไปไหนครับผมขอโทษนะครับผมผมว่าผมจะเอาแจกอยู่นะครับผม ก็คือ ช่วงนั้นช่วงตอนเช้าใช่ไหมล่ะ ผมคิด หนักเลยนะครับผม ผมหัวแดงนะครับผมหัวแดงครับ ก็เลยเกิดอาการ ยังไงหัวแดงขึ้นมาก็ ลบทิ้งให้หมดเลยนะครับผมก็ได้ทำใหม่เลยนะครับผม ปกคลิปปกอะไร เหมือนคล้ายๆจะล้างเครื่องเลยนะผม นะมันหัวแดงมากเลยนะมันคิดยังไงก็ไม่รู้นะครับผมเอาล่ะนะผมก็ ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์กด Like กด Subscribe กันด้วยครับผมอ่าก็ก็ ลืมบอกด้วยครับผมมันเขาแก้บั๊กแล้วนะครับผมเนี่ยอ่า ไปแล้วแหละครับผมสวัสดีครับ